ผลการเรียนเราแบบลดไหมคะ หลังจากการที่เรา
ไม่ลดไม่ลด
ก็คือการเรียนได้เหมือนเดิม
คือตอนต้องบอกว่าตอนเด็กๆเป็นเด็กฉลาดสอบได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม
อา
ฉลาดเลย
อืม ก็คือเด็กเรียนเลยได้อันดับ หนึ่ง อันดับสอง
ไม่เรียน
อันดับสาม ไม่เรียนแต่หัวมัน หัวมันไว
ห่วมไปเรื่องจริงมันเป็นอย่างเงี้ยสมมติปหนึ่งนะที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็จนไปทั้งปสามปสี่ปห้าแล้วมันก็ค่อยๆตก
หัวมันได้ อา อา
เพราะมันเริ่มมีคนเก่งขึ้นอ่ะ
อา ๆ ๆ
จนแบบสมมติสี่สิบห้าคนเราสามารถได้ที่สี่สิบห้าก็ยังมีเลย
ถามจริง
จริง
แล้วตอนนั้นไม่แบบ ที่บ้านไม่งงเหรอ?
ไม่ มันเกิดจากที่เราไม่เรียน
อา
ใช่ในชีวิตเคยอ่านหนังสือครั้งเดียวตอนสอบคือปสี่เอ้ยมสี่ในชีวิตเคยอ่านหนังสือครั้งเดียวคือมสี่เทอมหนึ่ง
เท่านั้น
อยากรู้ว่าอ่านหนังสือแล้วสอบได้ไหม
แล้วได้ไหมคะ?
ก็เหมือนเดิม
ก็เท่าเดิม
ก็เท่าเดิมก็เลยไม่อ่าน
อืม เท่ากับว่าที่ผ่านมาเราเอาตัวรอดได้จากเซนส์ต่าง ๆ ความหัวไวของเรา
ใช่จากเซนส์จากการฟังบ้างไม่ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเคยแบบเคยติดศูนย์นะวิชาคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเราไม่ชอบตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่คิดเลขคิดเลขเรื่องเงินเนี่ยไว
อืมๆ อา
เออแต่ว่าไม่ชอบตัวเลขไอ้ไอ้อะไรวะลอกลอกประดุจดาวเอา
อา
แล้วจะเรามี
ฮะ เดี๋ยวก่อน เป็นเพื่อนกับพี่ดูดาวตั้งแต่เรียนเลยเหรอ?
ไม่ประดุจดาวคนละคนกันประดุจดาวลอกลอกประดุจดาวเอาแล้วก็เราอ่ะดันเป็นเด็กฝากพอมอต้นดันเป็นเด็กฝากมันเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดที่เข้ายาก
อ๋อประดุจดาวอ๋อ โอเคๆ อา อา
แล้วทีเนี้ยเราก็แบบไม่ได้เรียนเนาะอะไรเงี้ยเราก็เลยกลายเป็นเด็กฝากซึ่งเพื่อนก็จะแอนตี้มอต้นอะไรเงี้ย
อืม